ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูการขายกันนะครับ สาธิตการขาย ก็คือผมจะกระทบยอดให้ดูด้วยนะครับว่าเมื่อมีการเปิดบิลขายและ ลูกค้าจ่ายเงินมาการกระทบยอดจะเกิดขึ้นยังไงนะครับณปัจจุบันนะครับบัญชีธนาคารของเรานะครับตอนนี้เป็นบัญชีธนาคารของเรามียอดนะครับยอด transaction อยู่ที่ 442 บาท 98 สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมขายของนะครับผมก็จะไปที่การขายนะครับ เปิดบิลนะครับสร้าง บิลการขาย ลูกค้าชื่อสมชายนะครับ ลูกค้าต้องการซื้ออาหารแมว จำนวน 2 หน่วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องการซื้อ โค้กกระป๋อง จำนวน 2 หน่วยนะครับ ทั้งหมด 180 บาทนะครับ ทั้งหมด 180 บาท กดบันทึกนะครับ <coughs> แล้วก็ ยืนยันนะครับ ยืนยัน นะครับแล้วก็ ทำการ ใบจัดส่งก็จะมีแล้วเราก็สร้างใบวางบิลนะครับ แล้วกด create and view invoice นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบ ก็จะได้หมายเลขนะครับหมายเลข invoice ออกมา นี่ก็เป็นการสร้างใบแจ้งหนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูที่ฝ่ายบัญชีนะครับ กด refresh ดูนะครับในหน้าของฝ่ายบัญชีจะเห็นว่า มี 1 ใบแจ้งหนี้ค้างชำระ นะครับก็คือมีใบแจ้งหนี้แล้วแต่ลูกค้ายังไม่ชำระ ก็คือ180 บาทนะครับเมื่อกี้นี่เอง ทีนี้ <coughs> ถามว่า เราจะทำยังไงต่อไปสำหรับการขายนี้ก็คือ เมื่อลูกค้านะครับชำระเข้ามาทางบัญชีธนาคาร เราจะทำการจ่ายเงินนะครับให้เรามาที่อันนี้ครับส่วนของบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาที่ new statement นะครับ new statement ปรากฏว่า มีเงิน 180 บาทของสมชาย นะครับ เข้ามา แล้วเราก็ add ไลน์นะ add การชำระตรงนี้นะครับว่าเงิน 180 บาทของสมชาย คู่ค้าเป็น สมชายนะครับเงิน 180 ก่อนยอดก่อนหน้านี้ จะเป็น 42.98 เมื่อ ยอดเงินสุดท้ายก็จะเป็น 622.98 นี่คือบัญชีธนาคารนะครับ ก่อนหน้าที่จะมี 180 บาท ก็คือยอดนี้ เพราะนั้นเมื่อบวกเข้าไป 180 บาท ยอดจบ transaction ก็จะเป็นยอดนี้นะครับ ก็คือ ให้เราจำลองจาก statement บัญชีธนาคารเลยกดบันทึกนะครับ จากนั้นก็ <coughs> ทำการ มาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ พิสูจน์ยอดกระทบยอดนี้ ขออภัยครับ มาที่ ถ้าเราจะมาที่ overview ตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราสร้าง ยอดนะครับ สร้างยอดเข้ามาแล้ว มันจะบอกว่ามีกระทบยอด 1 รายการนะครับ ที่ค้างกระทบยอด เราก็กดเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่ามียอด 180 บาท แล้วเราก็เลือก ยอดตรงนี้นะครับ ถ้ามันยอดมันตรงกันนะครับ มันจะจับขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เราก็กด ลบออกไปนะครับ มันก็จะ 180 บาท รอ 180 บาทมา เราก็กดบวกตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้ามันเท่ากันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นปุ่มเขียวๆตรงกระทบยอดตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ กดกระทบยอดนะครับ เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยนะครับ เราย้อนกลับไปดู invoice ตรงนี้นะครับ สถานะจากที่เปิด เวลาเราสร้างยอด statement บัญชีธนาคารแล้ว ก็จะกลายเป็นสถานะชำระแล้วนะครับ ดูรายละเอียดการชำระได้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ถ้าเรามาดูที่ accounting นะครับ ส่วนของการแจ้งหนี้หน้าแรกของการแจ้งหนี้ เห็นไหมครับว่ายอดค้างชำระจะหายไปนะครับ ก็คือไม่มีลูกค้าคนไหนค้างชำระเราแล้วตอนนี้เคลียร์แล้วนะครับ ส่วนยอดเงินในบัญชีธนาคารจากเดิม 400 กว่าบาท บวกเข้าไป 180 ก็จะเป็น 622.98 นะครับ นี่คือยอดเข้าบัญชีธนาคารแล้วนะครับ ยอดของบัญชีธนาคารก็จะเป็นกราฟยอดขึ้นขึ้นขึ้น ถ้ามีรายได้สะสม ถ้ามีรายจ่ายออกก็จะลดลง แต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปยอดกราฟของบัญชีธนาคารก็ควรจะขึ้นนะครับ ยอดเงินสุดท้ายของบัญชีธนาคาร ควรจะเป็นยอดนี้นะครับ ถ้าเราขายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยอดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการที่เรา ได้ทำการขายของให้ลูกค้าแล้วก็รับชำระเงินแล้วก็กระทบยอดนะครับ ส่วนเดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมาดูเกี่ยวกับการซื้อของเข้านะครับ แล้วก็การจ่ายเงินนะครับ ก็จะเป็นในทำนองเดียวกันนั่นเองนะครับ